สวัสดีครับ JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผม ก็เช้านี้อากาศโอ้โห วันนี้เสียทัศน์ส่งขาดตื่นสายครับผม <laughs> ทำอาหารให้เด็กก็สายเลยครับผมนี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุดพ่อแม่พันธุ์อีกหนึ่งชุดนะครับผมเนี่ยการให้อาหารตอนเช้านะครับผม วันนี้มีเมนูอะไรเหรอครับผม วันนี้ให้ทายซิมีเมนูอะไรครับผม ครับ พี่น้องก็ถามมาหลายๆเจ้าครับผมว่าอ่าการเลี้ยงนกกระจอกเทศเลี้ยงแบบใดครับผมปริมาณคอกประมาณเท่าใดให้อาหารอีหยังครับผม อันนี้เราจะบอกสูตรอาหารที่ฟาร์มเราใส่ก่อนครับมื้อนี้มื้อนี้เราใส่เป็นอ่าต้นกล้วยครับ ผมจะมีอ่าต้นกล้วยกับหญ้าเนเปียแล้วก็อ่าหัวอาหารไก่ไข่ครับผมเพราะว่ามันเป็นนกรุ่นพ่อแม่พันธุ์เราต้องใส่อาหารไก่ไข่ครับผมนี่ครับในการกินอาหารครับ นกกระจอกเทศบ่มีแข้วครับผม <laughs> ในการกินก็คือจิกแล้วก็กลืนเพราะฉะนั้น เวลาเฮ็ดอาหารก็ต้องอ่าสับให้ละเอียดครับผมสับให้ละเอียดก็คือเฮ็ดให้มันมุนนะครับผมสับให้ละเอียดในการกินอาหารนะครับผมนี่ครับผมอ่าเราจะมีวิตามิน วิตามินอ่าเขาเอิ้นว่าวิตามินสัตว์ปีกครับผมวิตามินรวมนะครับซองสีแดงโอ้นกกระจอกเทศกินดีครับที่มันเป็นมีสีแดงก็คือผมใส่วิตามินพร้อมครับผมก็เพิ่มแร่ธาตุเพิ่มวิตามินเพิ่มอ่าโปรตีนบำรุงโตนกพร้อมครับผมเบิ่งแต่ละตัวครับมีแต่โตอ้วนครับผมบุญขนนี่สง่าครับเบิ่งเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับผม อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับพ่อใบอันครับผม ตัวนี้พ่อใบอันกับผสมเก้งแล้วครับผมกับมือละสองสามรอบได้อยู่ครับผมกับแม่พันธุ์จุดนี้เนาะครับผมเฮาก็ฝากลูกนกออกมาเรื่อยๆครับ JT ฟาร์มก็มีลูกนกจำหน่ายครับผม เป็นข้อน้ำเงินกับข้อแดงครับผมตอนนี้ที่มีจำหน่ายนะครับผม อันนี้ชมวิธีการกินอาหารครับก็ง่ายๆครับผมมื้อนี้มีต้นกล้วย ต้นกล้วยเฮาเอามาสับครับผมประมาณต้นหนึ่งหัวอาหารไก่ไข่ฟีมิกอ่าวิตามินบำรุงครับผมแล้วก็ลำลำข้าวครับผมใส่ประมาณสามโลครับผมต่อนกสิบเอ็ดตัวเนาะนกใหญ่สิบเอ็ดตัวแล้วก็อ่าเป็นข้าวเปลือกอาจจะมีปลาปนมานิดนึงครับผมข้าวเปลือกจากจากโรงสีครับผมเป็นข้าวเม็ดลีบเขาจะบ่ทิ้งครับเขาจะเก็บไว้ครับผมเก็บไว้เพื่อที่จะมาให้นกครับผม บางที่อาจจะมีแกลบผสมครับผมอ่า JT ฟาร์มคือเป็นการทดลองครับผมทดลองให้เกษตรกรผู้ที่อยากจะเลี้ยงเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้ครับผมผมทดลองเบิดครับผมเพราะว่านกอยู่ในฟาร์มเฮาเฮากะบ่มีผู้ใดมาให้ความรู้กันนอกนั้นเฮาก็เฮาก็ต้องทำเองครับผมผลิตเองทำเองก็หาวิธีหาสารอาหารที่เพียงพอต่อนกครับผมแล้วก็จดเบิ่งครับว่าอ่าเดือนนี้เฮาใส่ขนาดปริมาณในการให้เนี่ยประมาณเท่าใดแล้วก็การกินของนกเป็นจั่งใดแล้วนกอ้วนดีบ่ครับผมคันนกอ้วนดีก็คือสารอาหารถูกต้องไข่ใบใหญ่จั่งซี้นะครับผม ตอนนี้ของ JT ฟาร์มก็ไข่ออกมาก็อยู่ประมาณ หนึ่งใบประมาณโลสองขีดครับผมบ่น้อยบ่ใหญ่ครับผมบ่น้อยบ่ใหญ่แต่ว่าคันไข่หน่วยใหญ่ก็คือโลห้าขีดครับผมประมาณโลครึ่งคันอันนี้ก็ใหญ่เกินไปครับผมก็จะมีปัญหาในการอ่าลูกนกออกครับผมไข่แดงจะเข้าท้องยากครับคันโตใหญ่แต่ว่าคันไข่ประมาณหนึ่งโลสองขีดโลสามขีดกำลังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับผมแต่ว่าในการฟักไข่ก็บ่บ่ต่ำกว่าอ่าโลหนึ่งนะครับผมบ่ต่ำกว่าโลหนึ่งวิธีการฟักไข่ของเฮาก็มีวิธีการอยู่คลิปหลังๆก็พากันไปย้อนเบิ่งนะครับผม อ่าโลคันคันไข่บ่ฮอดหนึ่งกิโลเฮาจะบ่ฟักครับผมเฮาจะฟักอยู่ประมาณอ่าหนึ่งโลขึ้นไปนะครับหรือว่าหนึ่งกิโลขึ้นนะครับผมสามารถเอาเข้าฟักได้ครับผม ในการฟักของ JT ฟาร์มปีนี้ก็ประสบความสำเร็จดีครับผมก็บ่ได้หลายครับห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบตัวแล้วครับผมที่ขายไปตอนนี้ก็กำลังทยอยออกมาครับผมลูกนกผู้ใดอยากได้ก็คือประมาณต้นเดือนมีนาครับผมต้นเดือนมีนาเขาจะได้อ่าเปิดให้เปิดขายอีกรอบนึงครับผมเปิดขายอีกรอบนึงผู้ใดสนใจก็เตรียมเงินไว้ครับผมก็ผมก็ขายปีนี้ครับปีหกสิบเจ็ดนะครับผมจะขายอยู่ตัวละ แปดพัน บาทครับผมอายุเดือนหนึ่งครับผมอ่าทาง JT ฟาร์มเขาจะมีวิธีการแนะนำ อ่าวิธีการแนะนำทุกสิ่งทุกอย่างในการเลี้ยงนกกระจอกเทศเฮาบ่ทิ้งลูกค้าครับผม สำหรับ JT ฟาร์มครับแต่ว่าถ้าฟาร์มอื่นผมบ่รู้จักครับผมก็อยากศึกษารายละเอียดก็สามารถโทรมาศึก โทรมาสอบถามผมได้ครับเป็นเบอร์โทรที่ผมให้ไว้อยู่ในอ่าหัวข้อคอมเมนต์นะครับผมผมรับสายเองครับผมผมบ่มีแอดมินครับผมต้องย้ำว่าผมบ่มีแอดมินครับผมผมจะเป็นการพูดคุยกับอ่าสมาชิกพูดคุยกับเกษตรกรผู้อยากเลี้ยงนกได้เลยครับผมก็คือผมจะรับสายเองตอบเอง ช่วง <coughs> หาลังเทียโทรมาอาจจะไม่ได้รับสายหรือว่าหาลังเทียโทรมาก็ได้รับสายก็อย่าว่ากันครับเพราะพอดีก็ ช่วงนี้ก็มีงานหลายครับงานหลายก็ต้องพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่จังหวัดสุรินทร์เฮานี่ครับผมตอนนี้ก็เฮ็ดเฮียนพร้อมครับผมพอแต่เฮ็ดเฮียนเฮาก็ได้ซอยเพิ่นแหน่ก็แบ่งแบ่งเวลาออกมาเบิ่งนกตอนเช้าแบ่งเวลาออกอ่าซอยเพิ่นครับผมเฮาก็ซอยเพิ่นพร้อมเนาะแล้วก็ผมก็ต้องดูแลนกอีกเทิงนกน้อยครับผมอืม อาจจะคันโทรมากันได้คุยก็ได้คุยนิดนึงอย่าโมโหอย่า อย่าตะคอกใส่กันครับ <laughs> คุยกันดีๆครับผมในการเลี้ยงนกกระจอกเทศมาศึกษาหาความรู้ร่วมด้วยช่วยกันผู้ใดอยากรู้เรื่องหยังก็สอบถามได้ครับผมก่อนเวลาสอบถามไม่หลายผมก็มี วิทยาด้านในการตอบแล้วก็มี ข้อสงสัยเดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดเป็นคลิปอ่าครับผมผมจะมาเฮ็ดเป็นคลิปตอบอ่าการสงสัยให้เกษตรกรผู้ที่สนใจอยากจะเลี้ยงนกกระจอกเทศก็สิได้ศึกษาเรียนรู้ต่อไปครับผม อ่าเช้านี้ก็ ก็มีหลายๆ คำถามครับตอบไอ้ถ้าสอบถามกันมาเกี่ยวกับนกหน่อยครับผมเดี๋ยวอ่าให้ผมว่างมื้อนี้ก่อนครับผมผมอาจจะเฮ็ดเฮ็ดเป็นคลิปไว้ต่ออัปโหลดมื้ออื่นนะครับเดี๋ยวผมจะเฮ็ดอีกคลิปนึง เป็นการซอยเหลือเกษตรกรผู้ที่เพิ่นอยากจะเลี้ยงนกน้อย ในกรณีที่เอานกไปแล้วมันตายครับ ในกรณีนกเอาไปแล้วนกขาแบครับผมมันก็เกิดขึ้นได้หลายสาเหตุเราจะมาเล่าสาเหตุเพื่อเป็นการป้องกันก่อนที่จะเกิดขึ้นนะครับผมเพื่อมาเล่าให้เพื่อมาพี่น้อง เพื่อจะให้รับรู้ถึงครับเอ่อให้รับรู้ถึงข้อมูลครับผมบางที่การกินของนกกระจอกเทศก็มีส่วนครับเฮ็ดให้ขานกขาบงขาแบครับผมเฮาก็มีเทคนิคดีๆเดี๋ยวเฮาจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง เพื่อที่จะเป็นข้อพิจารณาญาณในการ ศึกษาเรียนรู้ในการจะเลี้ยงนกกระจอกเทศของสำหรับเกษตรกร มือใหม่หรือว่ามือเก่าครับผมตอนนี้นกกระจอกเทศอยู่ในบ้านเฮามันก็ยังถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดใหม่ครับผม มีคุณค่าในการเรียนรู้ครับผมตอนนี้ก็ลูกนกนกกระจอกเทศใส่บะแม่พันธุ์เฮากำลังกินอาหารครับผม โอเคครับสำหรับ อี พี นี่ผมเอาจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตมืออื่นอีกครับผมเกี่ยวกับการอนุบาลลูกนกน้อยเนาะจะมาไขข้อสงสัยให้เกษตรกรผู้ที่อยากเรียนรู้ได้ศึกษาเรียนครับผมบ่ต้องไปอ่านมาฟังผมเว้านี่ครับผมเข้าใจเร็วแล้วก็ อ่าเข้าใจเร็วแล้วก็ศึกษาเร็วตัดสินใจเร็วอย่าลืม JT ฟาร์มครับอยากได้นกลูกนกกระจอกเทศสายพันธุ์ข้อแดงข้อน้ำเงินก็สามารถโทรมาสอบถามกับเสี่ยทัดส่งขาดได้เลยครับเด้อครับผมสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ เอาบริกดปิด